เลี้ยงบ้านเด้อตอนนี้เนาะกำลังไป เต็มหมดแล้วนะ อากาศร้อนนะ เบิ่งในพานเพิ่นนี่ <laughs> เขานะ โอ้ทีมงานเฮานี่ก็ มานคู่คนเนาะได้มีแต่ได้แต่ไก่ <laughs> หมูก็มีหมูป่า นี่ มานแล้วเรานี่ ได้ไก่ป่าพุ่นละโตพุ่นละโตเนาะ นี่ เอา นี่ได้ของใหญ่ ได้หมูป่าเนาะ ลูกหมูป่าเนาะ โอ้ย มานมานเนาะคนนี้เนาะ
หมอหนักจังไรว่า
<laughs>
เอาดีๆเอาดีๆท่าน
โอ้ย
จะลอยเด้อจะลอยเด้อจะลอยเด้อ
มาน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 
โอ้ยมานี่หมูป่าเนี่ยใช่นี่
ตายแล้วมานเนาะทางนี้เนาะ เข้าดกแล้วปีนาเนี่ย
ทำเครื่องเครื่องคนก่อนนะก็บ่เฮ็ดหลายนะอันสามคนบ่เฮ็ด
โอ้มันเอาแบบปวดหัวในจะหน่อยไรคนนี้
บรรยากาศก็
มันดีแต่แสง
ฮ้อนแดด
เอาบ่วงมาพูดนะนึงเงิน เอาบ่วงมาพูดนะ
เอารอโทษเด้อ
แต่ว่าในแนวโต้นี่คักโลด
ข่อยด่างบ่ติดด่างให้แล้ว
อืม เอาให้นะ
ได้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 รุมมันบ่นี่
มันไปป้าไว้บ่งใหม่ ข่อยถามหาโอ้ยบ่ได้เอาซะมื้อวะ
เอาได้ก็ได้
รอโทษเด้อ
ได้อยู่
เรียนกับเพิ่นเป็นหยัง
นะโอ้ซีมนี่ก็คักคักเนาะคักเนาะอยู่
แจ๊ะแจ๊ะ
คักขนาดเนาะ
เอาไปสอบกันมาเนี่ย
โอ้ปีละเทื่อเด้อจะได้กินนี่รอโทษเนาะ
กับพี่หน้ามา
เอาเบิ่งนั่นเด้แนวตัก
โอ้ยมันน้อยโพด
เนาะ
เนี่ยขึ้นมาดูนะโอ้ยผู้พังใหม่พุ่น มอบมอบแล้วแม่
พูดไปเดี๋ยวต้องทำคือสีหมอหนามก่อน
เอาเด้ยัง
ก่อนเด้อก่อนเด้อใจเย็นเด้อ ให้ก่อนให้ก่อน
เบิ่งลูก สิลองชิมเบิ่งก่อนเป็นจั่งใด
ชิมสิเบิ่งคักกว่านะโอ้ย
สิลองชิมเบิ่งนะ
เบิ่งจักดู
ให้เพิ่นกินก่อนจักหน่อยเด้อ
เออปลาทางกลางไว้ก่อน ยัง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  ฮะ ที่เป็นนะ
ตัวนั้นตัวนั้นบ่ตัวนั้นก็แม่นบ่
แม่นแม่นแม่นน้องกูเองก็ได้มันจังไง
วิ่งวิ่งได้วิ่งได้
เราโทรเด้อเราโทรเด้อบ่กินบ่ทีมงานนี่ บ่ให้ได้นี่บ่ให้ได้นี่เป็นได <laughs> เออ เห็นเนาะ เพิ่นแจกแล้วเอาโลดลายนี่ เข้ากล้องเข้ากล้อง
คืนเด้อมันกินแน่แต่ละราคา
หยังเนาะในหม้อนี่ขออนุญาตเปิดเด้อ โอ้ ต้มไก่เนาะเต็มหม้อเลย โอ้มีแต่แนวแซ่บๆเด้อนี่แม่เฒ่าเพิ่นเฮ็ดเนาะ เอ้อ อ่าเห็นเนาะ หม้อแต่ละคนนี่ก็ ว้าโหสองคนบ่น่ะ
สอง
โอ้มานมานมานปีนี้เนาะเอาดกแล้วนี่นี่ นายพรานเพิ่นเนาะ นายพรานใหญ่ เบิ่งหมอคนนี้ก่อนนะ มีหยังเนาะในหมอนี่เนาะ
ตกไปตกไปพวก
แม่นบ่ว่าต้มไก่ ว้าโธ่สอง มานมานปีนี้เนาะ ว้ามีแต่ต้มไก่เนาะแต่ละหม้อโถ่ๆๆบ่ธรรมดา
ว่า เก็บไปและก็แล้ว
อัน อ๋อมีหยังเนาะปีนี้เนาะ
ต้มไก่
ปาด มาใหญ่มาพี่แต่เนาะ
วัฒนะ
ข้าวดกแล้วปีนี้เนาะ นี่
ใส่ปุ๋ยได้หลายว่าซั่น
เจ้าภาพเพิ่นนี่ โอ้ซิมแล้ว เดี๋ยวเนาะนัวบ่เนาะ เข้มบ่จัก นี่ เข้มเว้ย <laughs> กากกากกากเออแซ่บแซ่บคือเก่านะ แซ่บคือเก่าเนาะเอามาเบิ่งหม้อตัวนี้เพิ่นว่าเนาะ ปาดอันนี้เนาะ โต
ไก่ผู้ใหญ่ไก่ผู้ใหญ่
ไก่ผู้ใหญ่เพิ่นว่า
ชิมเบิ่งอีกก่อน เอาสิเอาสิ
ปีนี้เนาะ
กูรอสิ
ไก่ลายเด้อปีนี้เนาะ
ไปใส่ชิมบอกเด้อ
เอาเบิ่ง นัวหรือเข้ม
อืมนวด
เอ้ยนัวหรือเข้มเข้มเข้มเพิ่นว่า
เพื่อลูกตายคนมาบ่จ้า
เอามาเบิ่งหม้อตัวนี้เนาะนี่ แต่ละหม้อโอ้ ปาดแต่ละหม้อเนาะ เอาชิมชิมชิม
ชิมแล้ว
ชิมละนัวนัวแล้วเนาะ
ชิมไหม ชิมไหมข้ามอยู่นะ สมพักแล้ว
อ๋อ
มากอยู่แล้ว
แซ่บคือเก่า <laughs> แซ่บคือเก่า นี่เนาะ แต่ละหม้อนี่คือคือมีแต่ต้มไก่เต็มเลย อ่ะ นี่ คัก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 บ้านเฮาเนาะ <laughs> ไปเบิ่งหอยจานก่อน ไอ้จาน มีหยังของเจ้านี่ เปิดเบิ่ง ต้มไก่คือเก่าเนาะอ๋อ คักคัก เบิ่งหม้อตัวนี้ก่อนนะ ปลาไก่อีกแล้ว ปีนี้คือว่าไก่หลายเนาะ ทีมงาน ทีมงานเป็นยังไงเฮ็ดกินหมูเด้อ ไอ้หมอนะมีมีหมูหมูหรือไก่ฮะ ไก่เหรอ ใส่เจ้ เปิดเบิ่งเซฟเชฟ เชฟกระทะเล็ก เชฟกระทะใหม่แล้วเนี่ยนี่ โอ้ยบ่มีหยัง <laughs> หาตอนเนาะสัปดาห์นะ ให้เบิ่งตัวนี้กัน ห่อนด้วย ว้าผู้บ่าว บ้านเฮาเนาะก็ประมาณนี้แหละ
คือแต่แบบมีแดด
โอ้นี่เนาะเป็นพิธีบ้านเด้อ
เออของข่อยได้นี่เด้อ
เพิ่นมาให้ทานเด้อ
ของพวกแม่จันนี่ลาบลูกลาบซุปต้มโอ้ต้มแซ่บดีนี่
นี่เนาะ
แซ่บแซ่บได้ต้ม
เข้มมาจาก
นะโอ้ยไฟเสียเก็บ
เป็นพิธีเด้อ
โตโตอันนั้นหมอใหญ่ยังบ่ทันสุก
แล้วเจ้าเขามันใส่ตัวใหญ่มากเพิ่นแน่
เอา
หมอพร้อมกันบ่เพิ่นใหญ่คือหมอ
ว่าพร้อมกันหนูแหล้วมันสิสบาย
บ่ได้สุกก็มา
นี่นะเป็นวิธีหมอบเด้อ
เจมาแต่พอมึงนะเจมา พอมึงบ่ชวนพอมึง
อืมไก่ตรงตัวเด้อ
ตายนี่ได้ไปสิ เจ้ามันกลัวขานั่น
ให้ร้านบ่มันก็มาที่นั่นแต่ว่าคนฝันมาทวงนี่ได้นี่ คุ้มให้ร้านกินเหล้านี่ได้นี่
แม่นที่บอกเขาว่าลูกกวาง
คุ้มร้านกินเหล้า
ให้
มัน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  มาเมื่อใดบ่หมอนั่น
เป็นหมูเดือม หมูรวมเนาะ
ไลฟ์สดดี
สัญญาณบ่แห้ง
ยาภาพนี่ก็ไลฟ์สดโดดหัวยางเลาะเลยโดด
โอ้ยเบิ่งสารวัตรสารวา
โอ้ได้หลายอยู่ได้
ฝากน้ำในไรเห็นว่าเลย
โอ้ย
เอาไป
เออ
บ่ไปเจียวฮะ โอ้ยสิปล่อยให้
กินน้ำกัน นั่นแหละ ผู้หอผู้โฮมพระใดพระรามสวยสร้างห้างงอมาเบิดเบิ่นหีบสารคามมาเบิดเด้อมากินน้ำกันมื้อนั้นเลี้ยงมื้อนี้เลี้ยงเบิด
มือสั้นวันดี
มื้อสั้นวันนี้ให้มากินมื้อนี้
ลูกร้านคอสองเบิดบาทเบิดเมืองแล้วเต่าโฮม
ลูกหลานบ้านใช้ค่ำเฮามาเลี้ยงเพิ่นแล้ว มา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  มากินเด้ออีพ่ออีแม่เอ้ย มื้อหน้าหันบ่มานะมื้อหน้าเลี้ยงนะเด้อมื้อนี้เด้อ
พิธีมอบเนาะเป็นพิธีมอบเด้อ
มากินเด้อมื้อนี้เด้อ อ้าว มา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 เอ้ย ไว้ไก่จำนวน จำนวนหกสิบหกตัวหมูเจ็ดตัวหมูบาก็หกตัว
เนาะ
ร้านจะลงไปเด้อจะได้เพิ่นให้ได้บ่ได้ลงไป
นี่แค่โทษไทยหรอกเอ้า
หมอรวมเด้อ
ไป
มาขอในตอนนึงมาขออะไร
ไปขอทำตอนจากขอตอนนึง
ตอนเดียวพอนะ
อ้าวเข้าไปดิ กินพอกินมีแห้งเด้อไว้เวลากินให้อิ่มเลยเด้อ
เออ
ตัวใหญ่ดีตัวนี้
ไงจะสวยเรากินเท่ากัน
มาก่อนเลย
เอ๊ะมันไม่ระบวกกูเด้อ
จุ่มหมูแลนจุ่มหมูแลน
อ่านี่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 
มาขอกันวันนี้
ตัวใหญ่ได้
<laughs> โอ้มีแต่วัยรุ่น
แน่ ขอเนี่ยเจ๊จักสองตอน
เอาเอาเอา เนี่ยได้ก่อน
เอออันนี้ยังมาหน่อยนี่
ก้อยบ่ได้ซ้ำบ่จัก
โอ้ย เบิดแล้วนะพี่น้องเอ้ย เอาเข้าไปเลยดิ
ขอหน่อยนะ
โอ้ย
ไป
นี่กินกินกินโดดเจ้าหัน
นี่
เอา
โอ้ย
มามือกองเขากันเจ้าตะวันบ่
เขาสามัคคี
เข้าสามัคคีเด้
มาแล้วมือกองเขากัน
อ เข้าสามัคคีเนาะ
เออเขาสมัคคีมามือกองมา
เออเอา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 
กูกำลังสดแดงๆมันก็มาถ่าย
เอากินให้แซ่บเด้อ
ปากดู
เออกิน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  โอ้ยมีแต่ผู้เจ้าๆงามๆเนาะเออ โอ้ยกินข้าวสามัคคีเนาะแซ่บบ่ <laughs> แซ่บแซ่บหลายเนาะ
กินมาไปกินหนังมือ
โอ้ยกินกันมาอันน่ะ
ยาวได้
นี่ โอ้เธอมีแต่ผู้งามๆเด้อบ้านสิคำนี่นี่ผู้บ่าวก็มาผู้บ่าว
เนาะคนละหมู่ว่ามูสิอัด
ทีมงานวัยรุ่นเนาะนี่
เอาแรงกันนายคนที่นักก็ไม่นี่ตีนี่ตัวนี้ดิ ท่านกันตัวนั้นนักออกเฮ้ย เฮ้ย
สามัคคีกันเนาะ พิธีเลี้ยงบ้านเด้อ
นั่นเลย
เขาเขาเขา หลบเว้ย ลาเมื่อได้เด้อ ว่า เฮ็ดภารกิจ เสร็จสิ้นเนาะว่าแล้วเนาะ ไปเมื่อ เออเออ โอ้ อ่าเข้ากล้องเข้ากล้อง แล้วเนาะ แล้วแล้วเด้อวันนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็สิพากันเมื่อเนาะมื้อนี้เนาะ กลับไปเด้อทุกคนเนาะ ประมาณห้าโมงแลงเด้อ ค่ำแล้ว <laughs> ไงทองไงทอง